ครับผม
บอกน้องว่าดูแลตัวเองให้ดีนะลูกนะแม่เป็นกำลังใจให้คิดถึงนะครับเวลาลูกโทรมาคุณแม่ก็รู้สึกดีใจว่าน้องจะขึ้นเวทีเดอะสตาร์แล้วอะไรประมาณนี้เป็นกำลังใจให้น้องมาโดยตลอดนะคะดีใจกับลูกด้วยอะค่ะที่ว่าได้มาจุดนี้ได้นะคะแม่ก็ประทับใจกับน้องตลอดมานะคะน้องเป็นเด็กน่ารักมาโดยตลอดเชื่อฟังทุกอย่างแม่พูดเรื่องอะไรน้องก็เชื่อฟังทุกเรื่องก็ดีใจกับลูกนะคะมาเป็นเดอะสตาร์แล้วก็ภูมิใจมากค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ ชีวิตมาถึงตรงนี้แน่นอนแหละค่ะเราพูดถึงความเปลี่ยนแปลงของชีวิตกันมาหลายรอบเต็มทีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่า ในขณะที่สิงโตอายุแค่นี้
ครับ
กับแน่นอนนะคะมันก็ย่อมจะต้องมีความกดดันเกิดขึ้นอย่างที่เราบอกว่าจากการที่เดินไปไหนแล้วไม่มีใครรู้จัก
ครับ
วันนี้เดินไปไหนทุกคนก็รู้แล้วว่าเป็นสิงโต
ครับ
ก็แน่นอนเขาก็ย่อมมีความคาดหวังสิงโตจะต้องยิ้มตลอดเวลาสิงโตจะต้อง
อืม
บางทีเดินไปไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อยหรืออะไรก็แล้วแต่หรือสิ่งที่เราจะต้องมีงานการอะไรมากมายมาแล้วก็หลายคนก็เริ่มกลัวว่าเอ๊ะสิงโตจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ไหวไหม
ครับ อืมจริงๆ <laughs> เหมือนเอาคำพูดแรกมาพูดครับ
อืม
<laughs> เราต้องอาศัยสติครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็การที่ค่อยๆค่อยๆครับแล้วมันก็จะทำให้
อืม
ออกมาดีครับผมแล้วก็ค่อยๆปรับตัวค่อยๆ เรียนรู้ค่อยๆยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
การที่ กับสิ่งที่เราต้อง มีความเป็นส่วนตัวน้อยลง เพราะว่าด้วยจากการที่ทุกๆคนรู้จักเราแล้วก็คาดหวังอย่างที่บอก
อืม
ครับผม
คือถ้าวันนี้สิงโตอายุสัก20อัพอ่ะก็คงไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
ครับ
แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเด็กผู้ชายอายุ16 17
ครับ
นะคะก็คงทำให้ทุกหลายๆคนที่อยู่ใกล้ชิดสิงโต
ครับ
ก็คงรู้แล้วจะเป็นห่วงด้วยกันทั้งนั้นว่า ดูคล้ายๆกับว่าแบบ เอ๊ะน้องจะรับไหวไหมนะคะแต่
ครับผม
ถ้าน้องพูดถึงสติพี่ว่าน้องคงจะไปรอดนะคะวันนั้นดูรายการเขามีเทปตอนที่สิงโตกลับไปที่ขอนแก่นนะคะ
ครับผม
กลับไป ที่บ้านใช่ไหมคะแล้วแบบโอ้ยมีรถเลิศแห่แล้วมีคนแบบเยอะมากแล้วมีแบบ
เยี่ยมครับ ใช่
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นเป็นแบบฮีโร่แบบว่าสายพันธุ์ใหม่มาก
<laughs> ก็คือ
คิดไว้ก่อนไหมว่าจะไปได้ไปเจอภาพนั้นหรือจะไปเจอสถานการณ์แบบนั้น
ก็คือคุณแม่บอกไว้บ้างแล้วครับว่า สิงโต ตอนนี้ลูกมาขอนแก่นนะ <laughs> จะเป็นอีกโลกหนึ่งแล้วนะอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เตรียมใจไว้แล้วครับว่า <laughs> ทุกๆคนก็คง
อืม
อยากเห็นเราที่ จากที่เห็นเราเป็นเด็กขอนแก่นธรรมดาแล้วก็ได้กลับไป ได้ เป็นลูกหลานขอนแก่นที่คนขอนแก่นก็อยากมาให้กำลังใจอย่างนี้ครับก็
ค่ะ กลายเป็นความภูมิใจของแบบของคนขอนแก่นทั้งจังหวัดอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ อย่างน้อยเราก็ทำให้ จังหวัดขอนแก่นมีชื่อเสียง
อืมค่ะ
ได้บ้าง
เห็น
ครับทำให้คนขอนแก่นมีความรู้สึก ภูมิใจดีใจได้บ้าง
ค่ะ
ครับ
เห็นรู้สึกแบบท่านผู้ว่าก็บอกว่าจะเอาแบบเคสของสิงโตไปแบบทำให้ ครอบครัวที่ขอนแก่นแบบดูเป็นตัวอย่างหรือแบบอาจารย์ที่โรงเรียนก็บอกว่าแบบ
อืม
ทั้งโรงเรียนก็เชียร์คือช่วงที่เราไปประกวดอยู่นี่คือเราก็ไม่ได้รับรู้เลยว่าชาวขอนแก่นเขามีปฏิกิริยาอย่างไร
ครับ ใช่ครับ
กับเราเลยเนี่ยค่ะ
ครับผม
ค่ะก็คือไปเห็นไปเจอเอาวันนั้นเลย
ใช่ครับอืม
อืม แล้วที่ไปเล่นคอนเสิร์ตไปร้องเพลงนั่นคือที่โรงเรียน
ใช่ครับ
ก็แบบนักเรียนแบบสุดลูกหูลูกตาแบบมารวมตัวกันแบบ
ครับก็คือ
อืม
ไม่ใช่มาเฉพาะโรงเรียนตัวเองครับก็คือ โรงเรียนอื่นก็เข้ามาด้วยเพราะว่าเขาก็อยากมาเห็นอย่างนี้ครับก็
ค่ะ
ดีใจครับที่ ได้กลับไปร้องเพลงใน บ้านหลังที่สองหลังเดิมของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันแปลกไหมคะอารมณ์ความรู้สึกของแบบสถานที่เดียวกันซึ่งวันหนึ่งสิงโตสามารถเดินไปเดินมาหรือวิ่งเล่นหรือกินส้มตำหรือทำอะไรแบบไม่มีใครมาใส่ใจอะไรเราสักเท่าไหร่กับวันนี้กลับไปนี่แบบโหทุกคนแบบสิงโตสิงโตอะไรเงี้ย
อืม อืม ถามว่าแปลกไหมก็แปลกครับ <laughs> แปลกจากที่ปกติผมก็เป็นนักเรียนธรรมดาแล้วก็ ไปเรียนกินข้าวทำกิจกรรมธรรมดา แต่พอวันหนึ่ง คือมีการต้อนรับ สองฝั่งจาก พี่น้องนักเรียนในโรงเรียนนี้ครับก็ ทุกๆคนก็ มองมาที่เรา แล้วก็อยากเห็นเรารู้สึก อยากฟังสิ่งพี่สิงโตร้องเพลง
ซึ่งความจริง ซึ่งความจริงมันก็เป็นเราซึ่งเขาก็เห็นมาโดยตลอดเนี่ยนะ
ใช่ครับแต่ว่าพอมาวันหนึ่งเขากลับ เห็นเราเป็นอีกแบบหนึ่งครับแล้วเราก็รู้สึกก็รู้สึกดีใจครับที่
อ่า
ทำให้ทุกคนมีความสุข
ค่ะ
ครับ
แต่แล้วสิงโตก็ต้องจากขอนแก่นมาต้องมาเรียนในกรุงเทพ
ใช่ครับ
ค่ะ ด้วยภาระจำเป็นว่าต้องมาทำงานจะอยู่ที่ขอนแก่นต่อไปก็คงไม่สะดวก
ครับผม
ค่ะ มา ชีวิตเปลี่ยนมาอยู่ที่นี่เป็นไงมั่งอะ
ก็ มาย้ายที่เรียนครับก็มาเรียนที่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะเดินเข้าไปในโรงเรียน สาธิตวันแรกเป็นไงบ้างคะ
ก็ คือไปถึงวันแรกครับก็คือแปลก ไปถึงก็คือมีแฟนคลับไปรออยู่ในโรงเรียน มีกล้อง <laughs> ก็คือเป็นการไปโรงเรียนที่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในชีวิต <laughs> ที่ต้องพบเจอกับสถานการณ์แบบนี้ครับแล้วก็ เดินไปไหนก็ต้องมีคนมองตลอด เพื่อนๆนักเรียนก็มองคุณครูก็จะ เข้ามาทักทายตลอด
ค่ะ
แล้วก็จะพูดถึงเรื่องเดอะสตาร์เรื่องเวทีเรื่องการร้องเพลงหรือเรื่องโชว์ของเราในแต่ละสัปดาห์อย่างนี้ครับก็
อืม อืม
รู้สึกแปลกดีครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะจะเป็นที่โรงเรียนเก่าอาจจะแบบเป็นสิงโตซึ่งคุ้นเคย
ครับผม
อยู่แล้วแต่มาที่นี่ก็คือเป็นที่ใหม่ด้วยพอเดินเข้าไปปุ๊บก็เป็นสิงโตแล้วเลยคือทุกคนที่โรงเรียนนี้
ใช่ครับ
จะไม่มีโอกาสได้เห็นภาพสิงโตที่เป็นเด็กนักเรียนธรรมดา
เหมือนเดิม
ค่ะจะเห็นสิงโตอีกคนหนึ่งเลย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ยังไงคะยังมีคนมาขอถ่ายรูป
ก็มีครับ
อยู่ตลอดเวลา <laughs> ขอถ่ายรูปสักครั้งหนึ่ง
ครับก็คือ ก็ดีครับคือว่าเดินไปไหนมาไหนก็จะได้ยินคนร้องเพลงก็จะร้องเพลงเพลงนี้ครับเขาก็จะร้องเพลงตลอด
อืม
ร้องเพลงเหมือนกับ
ก็ต้องเดินร้องเพลงให้เขาฟัง
เขา ไม่ใช่ครับเขาจะร้องเพลง
เหรอ อ๋อเขาร้องเพลง
ขึ้นมาขึ้นมาใช่ครับ
ค่ะ
เขาก็จะร้องพร้อมกันอย่างเงี้ยครับเวลาเดินไปไหนอย่างเงี้ยครับหลายๆครั้งก็รู้สึกดีครับ
อ๋อ เออดูเป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่ดีเป็นชีวิตส่วนตัวบางอย่างมันก็หายไปเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ถ้าจะบางทีจะทำอะไรที่มันเป็นเหมือนคนธรรมดา ก็ดูจะขัดเขินอยู่
ครับก็คือแต่ผมก็พยายามใช้ชีวิตเป็นปกติธรรมดาครับแล้วก็คิดว่าตัวเองก็เป็น
ค่ะ
แค่นักเรียนคนหนึ่งในสาธิตประสานมิตร
แล้วคนที่เขาจะเดินมาเป็นเพื่อนกับสิงโตวันนี้ในสถาบันใหม่เขาจะกล้ามาเป็นเพื่อนกับสิงโตไหมคะ
ครับ จริงๆเขาก็เข้าใจ <laughs> คือเพื่อนๆที่จะมาคบกับผมหรือมาเดินกับผมคือเขาเข้าใจแล้วว่า
เออ
ต้องมีเหตุการณ์อะไรต้องมีสถานการณ์ยังไงครับเขาก็เข้าใจ
ค่ะก็ไม่ถึงขั้นกับว่าไม่มีใครคบใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่มี
<laughs> มีความคาดหวังยังไงกับชีวิตและอนาคตต่อไปจากนี้บ้าง
ก็คิดว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วกันครับก็จะทำ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่ ครับผม
<laughs> ดูเป็นสัญญาประชาคมที่ ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กอายุ17คนหนึ่งนะคะว่าเพราะว่า จากวันนี้ไปสิงโตคงมีหน้าที่
ครับ
ที่ต้องทำอีกเยอะแยะทีเดียวแต่ไงก็ตามก็คงตั้งใจเรียนหนังสือด้วยต่อไปค่ะมีอะไรฝากถึงคุณผู้ฟัง
ครับผม ใช่ครับ
Green Wave ที่นั่งฟังเรื่องราวของสิงโตเด็กผู้ชายต้องเรียกว่าเป็นเด็กผู้ชายพิเศษนะคะคนนี้ มีอะไรอยากบอกอยากพูดในสิ่งที่พี่ชอตยังไม่ได้ถาม
ก็อยากฝากทุกๆคนนะครับก็ ให้ช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ อยากบอกว่าผมก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ
ค่ะเพราะตอนนี้ดูเหมือน
ครับผม
แบกความคาดหวัง ของทุกคนทุกฝ่ายเอาไว้เยอะทีเดียวนะคะทุกคนก็อยากเห็นสิงโต
ครับ
หล่อสิงโตดีสิงโตเรียนเก่งสิงโตร้องเพลงเพราะสิงโตเล่นคอนเสิร์ตสิงโต
ครับ
ก็คงจะมีความคาดหวังกันไปต่างๆกัน
ครับ
นะคะค่ะถ้าสมมติว่าให้เวลาตรงนี้นิดหนึ่งให้ร้องเพลงสั้นๆนิดหนึ่งจะร้องเพลงอะไรแล้วร้องประโยคตรงไหน
ก็ ร้องเพลงขอบคุณยังน้อยไปแล้วกันครับแล้วก็อยากขอบคุณทุกคน
อ่ะ นิด นิดหนึ่ง
ครับ อยากขอบคุณเธอสักครั้งและอยากตอบแทนหัวใจที่เธอให้มาจากคนตัวเล็กๆที่บังเอิญเธอทอมตัวมาสนใจอยากขอบคุณเธอสักครั้งแม้อาจจะเป็นถ้อยคำที่ดูน้อยไปไม่เพียงพอกับใจที่ฉันต้องการบอกเธอ ครับผม
ขอบคุณมากค่ะสิงโตขอบคุณมากที่มาเป็นแขกรับเชิญคืนพิเศษคนพิเศษคืนนี้นะคะ
<laughs> ครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ชอตด้วยที่ ได้ร่วมเชิญผมมาเป็น แขกรับเชิญใน
คืนพิเศษคนพิเศษ
คืนพิเศษคนพิเศษครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณผู้ฟัง Green Wave ด้วยนะคะที่ติดตามฟังเรากันมาตลอดแล้วก็คงจะมีอะไรดีๆจากน้องสิงโตออกมาให้ได้ดูได้ฟังกันอีกต่อๆไปก็ติดตามงานของเขาด้วยแล้วก็ติดตามคืนพิเศษคนพิเศษด้วยนะคะว่าเดือนหน้าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญของเราคืนนี้พี่ชอตกับน้องสิงโตต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
คืนพิเศษ คนพิเศษ
โดยเครื่องซักผ้าซัมซุงถังซัก Diamond Drum ดีไซน์ใหม่ ทนุถนอมเสื้อผ้าที่คุณรักนานเท่านาน ดุจคุณค่าแห่งเพชร